กราบสวัสดีนะครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสอีกแล้วครับผมพี่น้อง ออกไม้ มาเบิ่งไม้ น้ำแดงไปเลยพี่น้องบ่มีน้ำใสเลย <laughs> เบิ่งคือไม้ที่เฮาเคยได้ปลา สวายบิ๊กวายใหญ่ละอยู่พุ่นนะพี่น้อง คือมาเบิ่งมื้อนี้คือมันบ่ว่อนบ่หยังเลย แต่ผมเห็นมันขึ้นอยู่หม่องนี้นะตัวนึง เฝ้าเบิ่งมันก็บ่แม่นปลาสวายมันเป็นปลากายพี่น้องผมได้มาแล้วล่ะตัวนึงแล้วปลากายอยู่พุ่น ไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยพี่น้อง ตัวที่ผมได้ตัวนี้บ่มีช็อตยิงคือเก่าพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลยเด้อครับผมพี่น้องไปจัดไปครับผม <laughs> ขึ้นต้นหนาเลยเนาะ นัดเดียวครับผมพี่น้อง รู้เรื่อง น่าจะเป็นปลากายครับผมว่า โดนยัง โดนไรเอ่ย กระสวยลุดมือ <laughs> กระสวยลุดมือพี่น้อง กระสวยลุดมือ <laughs> จังว่าวันนี้เฮ็ดดีจังบักสังพี่น้อง กระสวยลุดมือเลย อย่าพาไป <laughs> โอ้ย อย่าพา ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงพอก่อนพอก่อนรอก่อน ของอีก ของอีก โอ้ย โอ้ยบ่โดนบ่โดนบ่โดน บ่ถึก โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยว่าสิกินง่ายๆแล้ว คือสิยากไปนาเนาะพี่น้องเนาะ ถึกสายบ่ โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนสายอยู่ โอ้ย มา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  เฮ้ยเบิดหลอดคือสิ หมดใสเลยพี่น้อง โอ้ ขามฟังเลย ถือเชื่องถือยัง ก็สวยผมตกน้ำ ดึงปุ๊ด ล่อเล่นน้ำมันบ่ได้ตัวนี้ <laughs> ว่าสิปล่อยให้มันหวานจังหน่อยหวานอีหลี <laughs> ตกน้ำเลยวันนี้แม่ หักออกก่อนงานนี่ ตัวก็บ่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยน่าจะ2 โลนี่แหละ เอายากเลยบุ นั่นๆๆสิเล่นแต่เขาปลาอย่างเดียว ปิดชีพมันก็น่าพี่น้อง แห้งขึ้นหลายแต่ละพี่น้อง สิได้ง่ายบ่ล่ะ ของไม่เนี่ย พี่น้อง ใส่แล้วลูกดอกฮะ โอ้ลืมปลดเซฟ มีแต่แนว อู้ขาม <laughs> โอ้ย อิหยังวะ ถือกอยู่บ่ข้างโปะขามพี่น้อง ผมว่า อีขาม ของดีแท้ๆเด้พี่น้อง ลูกดอกผมง้อเลยวะ ถือกหยังวะ เกือบหักมา คือสิจังอยู่แล้วผมว่า โอ้4 โลเลยพี่น้องบ่ได้แม่นน้อยๆเด้เนี่ย คิดว่า2 โลมันบ่แม่นเด้อ โอ้3กับ4พุ่นละ พี่น้อง แต่ เบิ่งกองสายโหลดมุนเอเล่ ป่าขึ้นไปก็ค่อยมาเก็บสายที่หลังพี่น้อง เขาหางสิครับพี่น้อง น่าจะ4 โลกว่า นี่ เอาหมานคือเก่าครับผม ไปเก็บปลานั่นกันก่อนครับผม โอ้ยบ่ถือกพี่น้อง บ่ถือกเป็นไปได้จังใด บ่ถือกแล้วเมื่อนอนโลดครับผม ขึ้นเน่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดนอยู่พอดอกนี่ โดนอยู่ ปะตองกาย <laughs> ฝนก็สิตกเลยพี่น้องเด้อฝน เดี๋ยว มันต้องซ้ำเนี่ย ไม่รู้ว่ายิงถึกหยัง ยันถึกเชิงมัน โอ้ยยากใช่ไหม ลมฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว โอ้ขาวโลกมาเลยพี่น้อง แต่ยังบ่ทันเห็นปลาอยู่ใส่บุ โอ้เห็นแล้ว มันให้ ยิ่งแนวใดจังสิถือกันนะ โอ้ ยิงบ่ถือหรอก ซ้ำบ่ถือแบบนี้ ซ้ำจังซี่แหละเดี๋ยว โอ้ขามอีกแล้ว อิหยังวะ เอ้ามันถืออยู่บ่ มันถืออยู่บ่พี่น้อง น่าจะถืออยู่นะโอ้ถืออีหลี โดนอยู่ ไปลงไปข้างล่างก่อน ลงไปเอาอยู่ข้างล่างพี่น้อง เราต้องยกป่ามาก่อนเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันยากอีหลี โอ้ อ้วนเลยพี่น้องเอ้ย3 โลกว่า มันก็มี3 บวกพี่น้อง เข่าสั้นทั้งสองดอกเลย เข่า แผลจังสี่แผลดีเลยพี่น้องถ้าถือช่วงประมาณนี้มันสิหลุด ถ้าถือเชิงทั้งปีมาถือสันจังสี่เอ้ย ดึงลงไปลวด อะไรก็บ่หลุด แก้วพี่น้อง เก็บไปคือเก่า สวัสดีครับผมพี่น้องกา หลังจากที่ฝนตกลงมาผมก็บ่ได้ไปหาอีกเลยครับผมก็หลบฝนจนฝนหยุดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านพอดีพี่น้องนี่ ปลาเฮา ตั้งเบิดนะครับผม ได้2 แต้มพี่น้อง2 แต้มใหญ่เติบอยู่เด้อครับผม แก้วใส่โอ้2 ตัวนี่ผมว่ามี10 โลผมว่า น่าจะฮอด10 โลอยู่ เพราะหนักขนาดนี้ แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี้เลยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะ คลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม